สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนที่นะคะ เราก็ไม่รู้ว่าทุกคนที่มาติดตามนะคะ พี่นิดนะคะโค้ชพี่นิดในช่องเนี่ยค่ะช่อง YouTube เนี่ยไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่หรือเพจนะคะ ก็ หลักๆพี่ก็จะแอดเฉพาะคนรุ่นเป็นน้องเป็นพี่กันนะคะสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นแม่ค้าออนไลน์ หรือว่าคุณกำลังค้าขายอยู่นะคะ หรือว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่วันนี้พี่นิดจะมาแบ่งปันที่พี่นิดเรียนรู้กับ แม่ครูสิตามานะนะคะ เราก็เป็นคนหนึ่งค่ะนะคะ ที่ อยากจะมีเป้าหมายมีความฝันที่อยากได้ทำเท่านี้ แต่เคยมีเอะใจว่าเอ้ยทำไม ไม่ได้ แต่ก็รู้ตัวเองว่าเพราะอะไรถึงไม่ได้ ก็มีแบบว่าเฮ้ย บางทีมีคิดแบบว่า ถ้าเราคิดแบบนี้นะ สมมติว่าเราตั้งเป้าแล้ว แล้วทีนี้มันไม่เป็นดังเป้าที่เราตั้งไว้ คือแบบคิดเหมือนแบบว่า เราคงเป็นไปไม่ได้หรอกมั้ง ก็เราก็มีสมมติว่าคุณอยากตั้งเป้า อยากวางแผนในการลดน้ำหนัก หรือวางแผนในการเก็บเงิน หรือแบบว่าคุณวางแผนว่าเป้าหมายคุณเดือนละแสนเดือนละล้าน แล้วเราลงมือทำแค่แบบ น้อยมากอะ่ะ หรือบางทีเราก็หยุดทำไปโดยที่ทำไม่ทำสม่ำเสมออะ่ะ มันก็จะไม่ได้ใช่ไหมเหมือนแต่ว่าเรื่องเป้าใหญ่แบบนี้เนาะแต่เหมือนพี่นิดอะพี่นิดตั้งเป้าขายของอะไร พี่ก็จะขายให้ได้ให้หมดอะแต่ว่านี่คือเป้าหมายที่พี่ตั้งคือมันใหญ่เหมือนกันนะพอสมควรคือตั้งเป้าหมายกระเป๋าหลักทรัพย์นี่เนาะเราไม่บอกใครไม่ได้นะ มันเป็นเป้าหมายมันเป็นความลับอ่ะวันนี้พี่นิดไปเรียนรู้มา แม่ครู สอนรายละเอียดมากนะคะ เดี๋ยวเขามารู้กันว่าต้องทำยังไงนะคะอ่ะ จริงๆเราก็อยากจะมีเพลงนะเว้ยร้องเองก็ได้นะ เมื่อกี้อ่ะพี่นิดก็ไปเรียนรู้กับแม่ครูมาแล้วใช่ไหมเราก็ร้องเพลงกับแม่ครูมาแล้วนะคะร้องอีกก็ได้นะคะชะตาขาขึ้นชีวิตสุดปัง ไม่มีใดขวางคนกำลังเฮง ดีไปหมด สดทุกอย่าง คนมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องคิดเจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟาย มันน่าเซ็ง จะใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไหร่จะมีเฮงกับเขา อ่ะพี่เข้าใจความรู้สึกนะ ว่าการที่บอกว่ามีความซื่อสัตย์อ่ะ แต่ละแบรนด์เขาก็อยากจะได้ลูกน้องที่แบบขายของเขาคนเดียวโดยที่แบบว่า เออไม่จับหลายแบบหลายอย่าง ก็มีแต่พี่นิดจะเป็นเจ้าของแบรนด์ที่ ไม่เหมือนใครค่ะ ขอแค่คุณจริงใจซื่อสัตย์กับลูกค้าก็พอ ส่วน ที่ คุณนะคะ จะไปหยิบจับแบรนด์ไหนมาขาย ก็ช่างพี่ไม่ว่าค่ะนะคะขอแค่คุณมีความซื่อสัตย์และจริงใจต่อลูกค้าพอนะคะพี่จะขอเป็นแม่ทีมเป็นเจ้าของแบรนด์อนาคตนะคะพี่ก็มีความฝันของพี่นะที่พี่ลุกขึ้นมาทำช่อง YouTube ทำเพจของพี่ทุกวันนี้ทำไมพี่ถึงไปเรียนรู้ก็เพราะมีความฝันใหญ่ค่ะนะคะ เพราะว่าพี่เป็นคนหนึ่งที่ขายอะไรก็ขายดีขายอะไรขายหมดค่ะส่วน อะไรที่เราแก้ไขได้เราก็จะแก้ไข ไปเรื่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเพราะเราเรียนรู้กับคนสำเร็จทุกวันนี้พี่ว่า พี่ดีขึ้นมากๆจากคนที่แบบไม่มีความสุขอะพี่ก็มีความสุขได้อะด้วยตัวพี่เองพี่ลุกขึ้นมาทำด้วยตัวเราเองทุกวันนี้พี่ก็สั่งให้ตัวเองว่า ไม่หยุดทำจนกว่าความฝันเราจะเป็นจริงค่ะนะคะทุกคน ก่อนที่เราจะลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ เราอะต้องสร้างความสุขให้กับตัวเองก่อน บอกเลย ทุกคนใส่เสื้อยืดก็สามารถขายของออนไลน์ได้ คุณจะแต่งตัวยังไงไม่สำคัญคุณก็สามารถโพสต์ขายของได้ ถ้าวันนี้นะคะพี่มีโอกาสได้เป็นเจ้าของแบรนด์หรือเป็นแม่ทีมรายใหญ่นะ อ่ะมันก็ต้อง สมมติพี่มีตัวแทนนะพี่ไม่ได้เกี่ยงเลยว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหนนะ ทุกคนมีความเก่งความเจ๋งไม่เหมือนกันค่ะ คุณสามารถทำได้ขอแค่ตัวคุณเอง เรียนรู้และรู้จักการฟังแล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็ทำสม่ำเสมอ แค่นี้ คุณก็สามารถประสบความสำเร็จได้แค่นี้ก็จะทำให้คุณอ่ะขายของชิ้นหนึ่งได้แล้วไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณก็สามารถขายได้เรามีคลิปให้เรียนรู้ฟรี ก่อนที่คุณจะเข้ามาขายของออนไลน์เนี่ยค่ะนะคะ คุณต้องเรียนรู้ก่อนนะ เหมือนเข้ามา สมมติว่าคุณเข้ามาสั่งสินค้าแบรนด์เนี้ย คุณก็ต้องติดตามเจ้าของแบรนด์นี้ก่อนอยู่แล้วจริงไหมเหมือนคุณติดตามพี่มาและในระยะหนึ่งเนี่ยคุณก็จะเข้าใจแล้วว่า เราเนี่ยมาแบ่งปัน ในเรื่องเนี้ยเพราะอะไร เนาะ เหมือนกันนะคะ วันนี้ เราอะ ยังไม่ประสบความสำเร็จไหมเราก็ทำจนกว่าเราประสบความสำเร็จสิ่งนี้พี่นิดคิดไม่ผิดแต่ก่อนเราคิดว่าเฮ้ย ครูบอกว่าภายใน1 เดือนจะจับเงิน1 ล้านใช่ไหมอ่ะ แต่ว่าเฮ้ยทำไมเรายังทำไม่ได้วะขายกระเป๋าได้ใบเดียว แต่ไปเรียนรู้ไปมาแม่ก็บอกว่านั่นแหละคือได้แล้วจักรวาลให้แล้วสมมติว่าเราเรียนรู้21วันแล้วเราขายกระเป๋าได้1ใบ2ใบอะไรเงี้ยก็คือนั่นเราได้แล้วนั่นน่ะอ่ะกำไรตั้ง500 บาทนั่นคือเราได้แล้วนะแต่ลองคิดดูพี่ก็คิดกับตัวเองใหม่ว่าเอ้ยถ้ากูทำเยอะกว่านั้นน่ะกูก็คงจะได้ล้านเหมือนที่แม่ครูสอนอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมเหมือนทุกคนน่ะ ถ้าวันนี้ทุกคนจะเข้ามาขายของออนไลน์ใช่ไหมก็ต้องเรียนรู้ก่อน เรามีคลิปให้เรียนรู้ฟรีกับคนที่ประสบความสำเร็จคือเจ้าของแบรนด์ของเราค่ะนะคะ คือการขายกระเป๋าดักทรัพย์นะคะ เราสามารถเอาอะไรมาขายก็ได้อะไม่จำเป็นว่าต้องมาขายกับพี่นิดอย่างเดียว แต่ว่าถ้าคุณรักพี่นิดคุณก็มาขายกับพี่นิดก็ได้ ล่าสุดนะคะพี่นิดก็นะคะ ขายตัวนี้อ่ะนะคะ แต่วันนี้ไปเรียนรู้มาจะมาแบ่งปันนะคะ แล้วพี่ก็ขายกระเป๋าดักทรัพย์ด้วยนะคะ มีสบู่พิงค์เลดี้มันคือทุกสิ่งอย่างที่พี่ขายคือสิ่งที่พี่ใช้ค่ะนะคะ อันนี้ไปเรียนรู้มาเพิ่มเติมนะคะ วันนี้เราต้องตั้งเป้าค่ะ พอตั้งเป้าเสร็จปุ๊บ เราต้องวางแผนค่ะ วางแผนว่า เป้าหมายที่เราจะไปถึงเนี่ย เราจะไปถึงได้อย่างไร เราต้องทำอย่างไร ถึงจะไปถึงเป้าหมายนั้น แล้วก็เปิดใจเรียนรู้กับคนประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ทำลงมือทำเรียนรู้ปุ๊บลงมือทำทุกวันทุกวัน เหมือนวันนี้เราเหมือนพี่นิดอยากเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหม แต่เป็นยูทูบเบอร์ที่แบบว่าเป็นครูสอนการตลาดออนไลน์ พี่ก็เรียกครูคือแม่ครูสีตา หรือโค้ชแบงค์ค่ะนะคะ โค้ชแบงค์จะเก่งในการเขียนสอนในเรื่องขายซอฟต์แวร์ คือเวลาพี่เคยไปเรียนกับครูมามาก ที่ทำให้พี่ขายดีทุกวันเนี่ยก็เพราะพี่ไปเรียนกับโค้ชแบงค์ค่ะนะคะ เพราะว่าครูโค้ชแบงค์เนี่ยค่ะสอนขายซอฟต์แวร์ คือแบบราคาหลักล้านหลักแสนก็สามารถขายได้โดยที่ไม่ลูกค้าไม่ต่อรองเลย เราก็อยากเป็นแบบนั้นก็เหมือนขายกระเป๋าดักทรัพย์เนี่ย คือมัน2,590พี่ไม่ต้องต่อลูกค้าทุกคนที่เข้ามาหาพี่ค่ะ น้อยมากที่จะต่อ ส่วนมากพี่ให้ดูคลิปแล้วค่อยมาซื้อ แต่จริงๆเราอยากจะขายได้เลยอะ่ะ เราอยากจะขายได้เลยคือแบบ เนี่ยก็คือวิธีการขายนะถ้าวันเนี้ยมันคุณอยากจะประสบความสำเร็จใช่ไหม เราไปเรียนรู้กับ ถามผัวเงี้ยผัวก็มีแต่ด่ามีแต่บ่นไปถามเพื่อนอย่างเงี้ย เพื่อนมันก็ทำแค่งานประจำเรียนจบม.3 ม.6 ปริญญาตรีแต่มันไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของการประสบความสำเร็จ เขาก็ไม่สามารถสอนให้เราประสบความสำเร็จได้นะเว้ยอะถ้าวันเนี้ยเราอยากประสบความสำเร็จอะเราอะก็ต้องเรียนรู้กับคนที่ประสบความสำเร็จ เราอยากมีชีวิตดีแบบไหนอะคือพี่นิดก็อยากมีชีวิตดีๆเหมือนแม่ครูสิตานะคะ เราก็อยากจะมีเงินอะก้อนเพื่อเลี้ยงดูตัวเราเองได้ เลี้ยงดูลูกได้ โดยที่ไม่ต้องไปขอผัว เรามีเงินที่แบบว่าให้แม่ทุกเดือน ก็มีความคิดแบบนี้ค่ะนะคะ เหมือนกันเหมือนวันนี้ สมมุติว่าคุณทำธุรกิจอยู่ใช่ไหม สมมุติว่าทำธุรกิจตอนนี้เกิดโควิดใช่ไหมทำแม่ค้าไม่ขายทำธุรกิจในห้างมันก็เงียบ โควิดเมื่อไหร่จะซาก็ยังไม่รู้เลย แต่เขาก็คิดว่าอีกไม่นาน พี่ไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะ ว่ามันจะหายหรือเปล่า ก็ขอให้มันหายนั่นแหละนะคะนั่นแหละอ่ะเมื่อเราเนี่ยเกิดผลการกระทบใช่ไหมเราก็ลองศึกษาเรียนรู้ก่อน เราถึงค่อยมาทำก็ได้ไม่ต้องมาพึ่งลงไม่ต้องมารีบลงทุนค่ะเหมือนกันวันนี้คุณสนใจกระเป๋าหลักทรัพย์พี่จะบอกลูกค้าเสมอเลยว่าไม่ต้องมารีบลงทุนหรือรีบซื้อกระเป๋าพี่ไป พี่ต้องการคนที่มาเป็นตัวแทนกับเราด้วยให้คุณไปเรียนรู้คลิปฟรี ถ้าคุณเรียนรู้แล้วเกิดผลลัพธ์อะไรขึ้นมาแล้วค่อยมารับกระเป๋าไปก็แปลว่า คุณสามารถมาเป็นแสงสว่างกับพี่นิดได้ ด้วยหัวใจได้นะคะ พี่นิดก็เรียนรู้พี่นิดก็ถามใจตัวเองอยู่ตลอดว่าอะไรวะที่เราต้องการมากที่สุดในตอนนี้ แม้กระทั่งไปอธิษฐานจิตหาหนังสือคนประสบความสำเร็จมาอ่าน ความหนังสือเล่มนั้นน่ะ ก็มีความหมายเหมือนกับที่แม่ครูสิตาสอน แม่ครูสิตาคนรวยทั่วประเทศอ่ะ เขาเจ้าอ่านหนังสือได้จ้ะนะคะ คนอย่างพี่นิดเนี่ยก็บ่เคยอ่านหนังสือมีแต่แบบว่าในแบรนด์เพิ่นสอนเฮ็ดแบบนั้นเฮ็ดนำเพิ่นทำตามเขา แบรนด์นี้เขาบอกให้โพสแบบนี้ก็โพสตามเขา หรือบางที อยากได้ความรู้เพิ่มก็เข้าช่อง YouTube ก็ไปเจอโค้ชแบงค์นี่แหละ ที่ได้ความรู้ในการปิดการขายเจอหลายคนอะ ที่จำได้ตั้งแต่ที่ทำให้เราขายดีอะ แล้วก็แม่ครูเอสรัญญา คนนี้คือทำให้พี่ปิดการขายได้ พี่ไปดูแม่คลิปเดียวนั้นพี่เอาความจำมาเลย พี่จำคลิปเดียวแล้วก็เจอแม่ครูสิตาคลิปเดียวแล้วพี่ก็ไม่ไปดูอีกเลย แล้วมีมาวันหนึ่งเนี่ยแหละปัจจุบันนี่แหละ ก่อนหน้านี้ก่อนโควิดรอบแรกอะเรา เหมือนไม่มีหนทางแล้วอะอยากจะประสบความสำเร็จจังเลยทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จวะ ขายมาเยอะแล้วอะเข้าใจไหม ขายดีขายได้เยอะแล้วแต่อะไรที่เราผิดพลาดบ้างวะอะไรที่แบบว่ามันจะพอที่ทำให้เราเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ให้เราอ่ะมียอดขายเติบโต ก็มาเรียนรู้ว่ากฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลให้มีความสุขเยอะๆนะ แล้วก็คิดบวก แค่นี้เหรออะไรเงี้ย มันก็ง่ายนะพูดถึงอ่ะแต่มันก็ยากสำหรับคนที่เคยคิดลบมาเยอะ เห็นไหมล่ะ แต่เราก็ต้องบอกตัวเองว่าง่ายๆสบายๆถ้ายิ่งตัวพี่นิดบอกตัวเองว่ามันยากมันก็ยิ่งยาก พวกเราต้องบอกตัวเองว่ามันง่ายเหมือนกันวันนี้เราจะเข้ามาขายของออนไลน์เนี่ย เราต้องบอกตัวเองว่าง่ายๆสบายๆมันถึงจะง่ายๆสบายๆถ้าเราพูดว่ายากมันก็ยากค่ะนะคะ เหมือนวันนี้ คุณอยากประสบความสำเร็จในการขายของออนไลน์ใช่ไหม เราก็ไปดูหาไอดอลของเราสัก1 ใน 5คนน่ะ หรือเอาคนเดียวก็ได้ เราไปดูคนเนี้ย ขายครีม แล้วรวยเป็นอายุน้อยร้อยล้าน มีชีวิตที่ดีมาจาก คนยากจนเหมือนกับเราเนี่ยมีเงินติดตัว20 บาทแล้วเขามา มีเงิน100 ล้านเนี่ย เขาทุ่มเทขนาดไหนเขาทำขนาดไหนวะอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปดูอะไรเงี้ยเหมือนพี่นิดเนี่ยค่ะ ก็เรียนรู้แล้วก็มาแบ่งปันทุกคนเหมือนกันวันนี้เราจะเข้ามาขายของออนไลน์เราต้องเรียนรู้ก่อนเรามีคลิปให้เรียนรู้ฟรีหรือติดตามพี่นิดก็ได้นะคะพี่นิดเป็นคนที่ใจดีนะคะอ่ะนะคะ พี่นิดจะเทรนให้คุณเนี่ยขายดีขายเป็นค่ะนะตั้งแต่ชิ้นแรก ยันชิ้นที่ หลายพันเลยค่ะนะคะเราเชื่อว่าเราทำได้นะคะ เพราะว่าเราก็ผ่านมาเยอะแล้วเราขายมามากกว่า เยอะมากแล้วพอสมควรค่ะนะคะประสบการณ์ที่มีติดตัวเราอ่ะ เราสามารถว่าเราไปถึงได้อ่ะนะคะ วันนี้พี่นิดสามารถทำให้คุณหาเงินหลักพันได้แค่นี้พี่ก็ดีใจคุณเชื่อหรือไม่ว่าถ้าวันนี้เราสามารถหาเงินหลักร้อยได้เราก็จะสามารถหาเงินหลักล้านได้เหมือนกันเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองค่ะนะคะ เนี่ยได้มาเพิ่มคือการที่เราต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนแล้วก็เราต้องคิดว่าเราจะทำอย่างไรอ่ะ ถึงจะได้เป้าหมายนั้นมาแล้วก็วางแผนค่ะ เราต้องทำคลิปกี่คลิปดีให้ความรู้นะคะโค้ชครูแต่ละคนเขาสอนค่ะ อย่าเน้นขายให้มากให้ความรู้ให้เยอะๆแล้วค่อยขาย เดี๋ยวจะได้ขายเอง มันจะขายง่ายเพราะคนที่เขาซื้อจะมาซื้อเราหรือให้เราหาลูกค้าก่อนอ่ะ มันจะเหมือน ง่ายอ่ะง่ายกว่าแต่ก่อนเหมือนที่พี่อ่ะโอ้ยวิ่งตามหาลูกค้าวิ่งตามหาความสำเร็จแอดหาลูกค้า ตะบีตะบัน แต่เนี่ยขายกระเป๋าดอกซับบอกว่าง่าย ขายอะไรก็ง่ายไปหมดแหละถ้าเราคิดว่ามันง่ายค่ะนะคะ นิดรู้แล้วว่าตัวเองติดตรงไหน ก็บอกกับตัวเองว่าจะแก้ไขในส่วนที่ว่า เคยมีว่าเฮ้ย เราไม่ได้มีชุดสวยๆใส่เลยเราใส่แบบนี้จะเป็นไรไหมอะไรเงี้ยนะเพราะเราเป็นลูกศิษย์แม่ครูสีตาเลยนะ ถ้าเราแต่งตัวไม่สวยไม่ดูดีแล้วแบบ จะอย่างนั้นอย่างนี้ไหม แต่ว่าก็ลองไม่เป็นไรหรอกนะเรามีเท่านี้เราก็แต่งเท่านี้แหละ <laughs> คิดในใจอย่างนี้เลยค่ะทุกคน แต่ไปเจออาจารย์บัณฑิตอาจารย์บัณฑิตสอนง่ายกว่ากันเยอะเลยอาจารย์บัณฑิตบอกว่า ถ้าจะทำคลิปสักคลิปหนึ่งอ่ะ ไม่ต้องไปซื้อเสื้อผ้ามาใหม่ ใส่เสื้อผ้าที่มีอยู่นั่นแหละ ขายไปก่อน จนกว่าที่ จะ มีเสื้อผ้าสวยๆใส่ เหมือนกันวันนี้ เราเข้ามาขายของออนไลน์ใหม่ๆอ่ะเราก็แค่โพสต์อ่ะทุกคน นอนโพสต์ขายของก็ยังได้เลย นี่มัน อดีตที่ผ่านมาพี่ก็นอนโพสต์ขายของจนมีรายได้โอ้ หลักแสนเยอะแยะมากมายเข้ามาในโลกออนไลน์ค่ะนะ มันได้จริงๆค่ะนะคะแต่คืออันไหนที่เราผิดพลาดคือทิ้งไปแล้วนะคะปัจจุบันคือเราประสบความสำเร็จแล้วนะคะเราร่ำรวยแล้วค่ะนะเราจะไม่พูดถึงมันนะคะ นี่เห็นไหมพี่ชอบไปพูดถึงมันจังเลยนะคะ อดีตก็คืออดีตปัจจุบันเราประสบความสำเร็จแล้วเราอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จนะคะอนุญาตให้ตัวเองขายได้ขายดีค่ะแล้วก็ตั้งเป้าให้ทำมันเหมือนวันนี้คุณตั้งเป้า ข้อนี้ถูกใจมากแม่ครูบอกว่าเหมือนวันนี้ตั้งเป้าจะหุ่นดี แต่ไม่ศึกษาแคลอรี่ว่าวันนี้เราจะลดน้ำหนักเราต้องกินเท่าไหร่เท่าไหร่ถ้าเรายังกินปกติต่อให้คุณให้ยาช่วยอย่างเดียวแล้วมันจะผอม มันนาน มันนานเหมือนที่แม่ครูว่าจริงเลยแหละ ถ้าวันนี้เราอยากผอมใช่ไหมแต่เราอ่ะไม่ควบคุมอาหารเลย จะให้แต่ยาช่วยมันก็เป็นไปไม่ได้ เหมือนวันนี้เราเรียนหมอใช่ไหมเราก็ต้องเรียนกับคนที่ประสบความสำเร็จในการเรียนหมอวันนี้เราเรียนครูใช่ไหมเราก็ต้องไปดูคนที่เขาเรียนครูอ่ะเหมือนวันนี้เราอยากประสบความสำเร็จใช่ไหมวันนี้ก็เรียกครู1 ใน 5 คนที่พี่นี่จะเรียนรู้ด้วย เราก็ไปกดติดตามไว้ เห็นไหมแต่หรือว่าเราเรียกครูเดียวก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆอ่ะ เราอ่ะไม่เรียนรู้ มันก็ได้แค่นิดเดียวไง แต่ถ้าเราเรียนรู้ ความรู้ที่เราไปเรียนรู้กับคนประสบความสำเร็จอ่ะ มันมีพลังมหาศาลที่เข้ามาในตัวเราเลยอ่ะ เหมือนทุกคนจะมาเป็นลูกทีมเป็นครอบครัวเดียวกันกับพี่นิดนี่แหละ ทุกพี่นิดก็จะเทรนที่คุณขายเป็นขายดีนะคะ กล้าการันตีค่ะนะ <laughs> พูดมาอีกการันตีค่ะก็ยิ่งไม่ให้พูด ให้เรียนรู้ก่อนนะคะค่อยมาเป็นด้วยกันนะคะนั่นแหละนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่มาติดตามนะคะอาจจะแบบว่า ก็ไม่ได้ว่าจะเก่งขนาดนั้นนะคะก็ มานานแล้วก็ทำทุกวันอะไรจริงๆอัดคลิปทุกวัน ก็ขอจบคลิปนะคะ แค่นี้ก็หวังว่าทุกคนต่อไปนี้เราจะตั้งเป้าให้ชัดเจน แล้วก็ลงมือทำให้ชัดเจนนะคะ เพื่อครอบครัวของเราเองค่ะนะคะ ก็จบคลิปนี้ก็นั่งสมาธินะคะ จริงๆพี่นิดก็นั่งสมาธิสัก5 นาทีนะคะ จริงๆไม่มีเพลงเปิดจริงๆอยากจะเปิดเพลงให้ทุกคนด้วย พี่ไปเรียนรู้กับแม่ครูสตาร์พี่ก็นั่งเหมือนกันนะคะไม่รู้ถึง5 นาทีหรือเปล่า ขอให้ทุกคนนะคะ ต่อไปนี้นะคะ ได้ผลลัพธ์ใหม่ๆ ตั้งเป้าอะไรก็ขอให้ได้สมปรารถนา ขายอะไรก็ขอให้ขายดีนะคะ ไม่รู้ได้หรือเปล่าทุกคนนะ <laughs> นั่งสมาธิพี่จะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะคะ นะคะ นั่งสมาธิทำไมถึงต้องนั่งสมาธินะคะ แม่ครูจะสอนเสมอว่า นั่งแล้วเรานี่แหละจะจิตใจสงบนะคะ จะทำให้เราสบายใจ มันก็เรื่องจริงนั่นแหละ พอเราหลับตาแล้ว ตามันมืดมันสงบ แล้วมันทำให้เราแบบจิตใจดีอะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ